มีผมมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็
มี
คุณพ่อคุณแม่นะ
อีครับอีกคนหนึ่ง
ลูกชายแล้วก็ หลานสาว
ทิศเหนือใต้ มังกร57สมาชิกเพิ่มพูนมั่งมีสีสุข ก็ บ้านตัวได้มังกรตัวที่57สมาชิกเพิ่มพูนมั่งมีสีสุขก็บ้านดีครับ
ดีไหมครับ
ดีแล้วก็ ทิศใต้เนี่ยหน้าบ้านหันทิศใต้เนี่ยในยุค9เนี่ยหลังตรุษจีนเขาจะเป็นทิศที่รวยที่สุดด้วยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็หันหน้าเข้าอ๋อเราเข้าฝั่งเสือ คราวนี้อาจจะต้องวางอ่างน้ำไว้ตรงจุดนู้นนะ
ครับอ่างใบหนึ่ง
ใช่เวลารถเขาเลี้ยวเนี่ยเราไม่สามารถเก็บโชคได้บ้านนั้นเก็บโชคได้
ครับ
บ้านเราเก็บโชคยากกว่า
ใช้น้ำอ่างน้ำ
ใช้น้ำดักตรงนี้ก่อนก่อนถึงเขาเราก็เก็บไว้
ต้องปลูกอะไรไหมครับ
ไม่ต้องเป็นอ่างบัวก็ได้
อ่างบัวธรรมดา
เลี้ยงปลาน้ำล้นก็ได้แต่ให้อยู่ในอ่าง
อยู่นะ
เนาะ
อ๋อครับ
น้ำ
น้ำผุดเล็กๆก็ได้เป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้ง่ายๆก็
ครับ อ๋อ
ตัวบ้านเป็นอยู่ในทิศรุ่งเรืองกับดวงเราเราเป็นธาตุทองใหญ่ก็ดีดีอยู่แล้ว
ดีเหรอครับ
ดีหน้าบ้านทิศใต้ไงใต้เป็นไฟเราเป็นทอง
ใช่ อ๋อ อ๋อ
ไฟเผาทองก่อเกิดน้ำมันดึงดูดโชคได้ง่ายแล้วก็ได้มังกรดีส่วนใหญ่
อืม
ถ้าบ้านได้มังกรดีเนี่ยอยู่สบาย
อันนี้มีแก้บ้านครับเพราะบ้านเดิมเป็นสไลด์ ก็เลยแก้ประตูเปลี่ยน
เขามี2ประตูใช่ไหม
ประตูอันนี้ไม่ใช้ครับว่าจะไม่ใช้
เข้าดูในบ้านดีกว่าครับ
เข้าไปดูได้เชิญครับเชิญครับ
ตรงนี้จะวางเป็นอะไรตีจู้
เวีย
แล้วก็พระ
พระอยู่
พระอยู่ห้องครับ
อีกห้องหนึ่ง
อันและชั้นนี้จะวางอะไรเอ่ย
ครับหรือว่าพวกของลกซิลได้ไหมครับ
มาได้
ครับ
ลกซิ่วก็วางตรงนี้ก็ได้
ของลกซิล
อย่างอื่นเขาจะวางอะไรเป็นถุงทองหรือโชว์อะไรก็วางได้หมด
อ๋อถุงทอง
อะไรนะพระสังกัจจายมีไหม
อ๋อมีครับ
มีให้มาวางไว้มุมเนี้ย
บนสุดเลยครับได้ครับ
บ้านนี้ต้องวางพระสังกัจจาย
หลวงปู่
ร่ำรวย
ประตู
ประตูเขาได้ร่ำรวย
ตำรวจ
แต่คราวนี้มันจะมีองศาหนึ่งที่กินไปนิดนึงอ่ะ มันตกตัวได้ครึ่งเดียว ต้องเอาเข้าไป2 เซนอ่ะอันน่ะติดไม้ละจบละให้มันหนาเท่าตัวนี้เลย ได้เลย
หลวงปู่ทวดที่อาจารย์ก็มีหลวงปู่โต
นี่สีดำ อันนี้คือกระจกดำเลย
เป็นกระจกดำ
ห้ามหันทิศเหนือ
ให้ห้ามหันเลยที่เหนือ
ใช่ใช่ทิศเหนือมันธาตุน้ำได้ทุกทิศยกเว้นทิศเหนือหน้าต่างบานนี้ให้ติดเป็นเขาเรียกว่าฟิล์มประหลอดอะ
อ๋อฟิล์มประหลอดสะท้อน
สะท้อนไอ้พลังงานนู้นออกไป
อ๋อ ครับ
แง่ของจริง
ของจริง
เขาอยู่ประจำใช่ไหมล่ะ
ประจำ
เขาอยู่ประจำอยู่นี่ห้องนี้คือห้องประธาน
ประจำ อ๋อเหรอครับ
ห้องประธาน
ห้องนี้ดีกว่า
ใช่
อืม
อยากนอนหน้าบ้านก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
มันจะทำให้เราแอคทีฟ
อืม อ๋อ
ถ้านอนหลังบ้านจะทำให้เรา
ขี้เกียจ
มันจะนิ่งไง
นิ่งอ๋อ
เรารู้สึกปลอดภัยปั๊บเราจะนิ่ง
อ๋อ
มันเป็นปกติตามสัญชาตญาณของเรา
อ๋อ นอนตรงนี้ได้
นอนได้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวก็เตียงวางอย่างนี้ใช่ไหม
ก็หันหัวมาหน้าบ้าน
แล้วก็เหมือนเดิมนะอย่าให้ไฟตรงแค่นั้นเอง
เนี่ย
ไฟ
ใช่
ได้ครับได้ครับอาจารย์
ค่ะโทรถามได้เลยนะคะ
ตั้งตรงไหนก็ถ่ายรูปส่งมาให้อาจารย์ดูได้
ได้ว่าส่งในไลน์
ใช่
ได้